สวัสดีครับเพื่อนๆผมเก่งคชานะครับเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆอยากมีห้องดูหนังเป็นของตัวเองเนี่ยนะมันก็จะมีหลายปัจจัยที่เราจะต้องมาคำนึงถูกไหมหลักๆเลยนั่นก็คือเรื่องของพื้นที่ space ของเขานั่นเองนะครับไหนจะโปรเจคเตอร์เอ่ยระยะฉายของโปรเจคเตอร์พื้นที่ในการติดตั้งลำโพง Dolby Atmos ไหมหรือจะเอาซับวูเฟอร์กี่ตัวดีพวกนี้มันเป็น issue ทั้งนั้นเลยนะครับแต่นี้เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสได้ไปเก็บภาพนะให้กับ Crazy Cinema นะครับ Crazy Cinema เนี่ยเขาเป็นร้านนะครับแถวรามอินทราเนี่ยที่เขารับจัดห้องติดตั้งทำห้องทั้งระบบเลยนะครับตอนนี้ space ที่มันมีความน่าสนใจมากจนถึงขนาดที่ว่าผมต้องขอไปเก็บภาพตั้งแต่ต้นนะครับจนจบเลยเนี่ยก็คือว่าห้องนี้มีขนาดที่เล็ก และคำว่าเล็กของผมนี่เล็กขนาดไหน ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยตามผมไปดูกับภาพที่ผมไปเก็บมาครับแล้วห้องนี้นะครับนี่เห็นไหมห้องนี้มีขนาดกว้างแค่ 1.8 เมตรนะครับลึก 3.6 แล้วก็สูง 2.6 เมตร นี่ขนาดของมันนี่เล็กมากๆเลยนะเรียกได้ว่าเป็นห้องแบบ ห้องใต้กระไดเลยก็ว่าได้นะครับแล้วระบบที่ลงไปในห้องนี้นะผมบอกเลยว่าจัดเต็มมากด้วยจอเนี่ยขนาด 90 นิ้วนะ และตรงนี้ลำโพงเนี่ยฝังอยู่ข้างหลังและเป็นลำโพงของคลิปรุ่นล่าสุดด้วยเป็นรุ่นที่แบบว่า slim รุ่นแบบเขาเรียกว่าอะไร on wall อ่ะคือมีขนาดเล็กมากๆแล้วยังมีซับวูเฟอร์ซ่อนอยู่ข้างหลังด้วยห้องนี้ใช้ระบบ 5.1.4 นะครับก็จะเป็นระบบ5 Channel นะครับ1 Subwoofer แล้วก็4 Dolby Atmos เลยรวมไปถึงระบบของคาราโอเกะด้วยนี่มีคาราโอเกะด้วยนะเนี่ย2ไมค์ แถมฝ้าเนี่ยนะก็บุมาอย่างดีใช้สีได้แบบว่าสวยงามมากนะครับปรับเปลี่ยนได้ถึง64สีแล้วฝ้าที่เห็นอยู่นี่นี่คือฝ้าแบบ Starlight เป็นฝ้าที่ฝังหลอด LED เป็นโอ้น่าจะ500หลอดน่าจะได้เนี่ยแล้วกระพริบกระพับได้ด้วยนะโหสวยมากมากนะครับผลงานการติดตั้งของ Crazy Cinema เนี่ยเขาก็มีหลากหลายห้องมากเลยนะแล้วเขาก็เป็นพวกที่แบบมีความเชี่ยวชาญในการทำมากในด้านกำแพงเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าเขาใช้ไม้นะครับเป็นตัว กั้นผนังออกมานะครับเพราะว่าไม้เนี่ยมันให้ตัวค่อนข้างน้อยนะแล้วก็เวลามันสีกันเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีเสียงมากมายบวกกับการซับเสียงนะใช้วัสดุซับเสียงเข้าไปข้างในแล้วก็กำหนด เจ้าจุดปลั๊กต่างๆเนี่ยออกมาได้ตรง จุดที่มันต้องการอ่ะคือเราก็ต้องมีปลั๊กข้างหน้าไว้เยอะหน่อยเพราะว่าเครื่องเล่นมันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมส่วนด้านหลังเนี่ยก็ต่อไว้ด้วยเผื่อว่าในโอกาสข้างหน้าเนี่ยก็จะสามารถเพิ่มลำโพงหรือว่าซับวูเฟอร์ได้อีกด้วยนะครับ ส่วนผนังด้านข้างเนี่ยนอกจากจะบุให้มีความแข็งแรงแล้วเนี่ยผนังที่เห็นเนี่ยก็เป็นผนังซับเสียงด้วยวัสดุที่ใช้เนี่ยก็เป็นวัสดุเกรดเฉพาะนะคือไม่ติดไฟแล้วก็ไม่มีกลิ่นอับด้วยอันนี้สำคัญมากๆเลย
อยากได้ห้องที่เป็น home theater กับคาราโอเกะด้วยกัน ทีนี้ก็เลยเพื่อนเลยแนะนำให้ไปหาคุณต้น Crazy Cinema แล้วก็ไปดูที่ Crazy Cinema มาก็ ที่สตูเขาที่ออฟฟิศเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย happy แล้วก็เลยให้เขาอะมาดูห้องเราให้ คือห้องเมื่อก่อนนี้มันก็จะเป็นห้องเล็กๆ เป็นห้องเก็บตู้เย็น เก็บของธรรมดา ก็เลยแปลงจากห้องเก็บของเล็กๆ ธรรมดาเนี่ยนะครับ ให้เป็น ห้องคาราโอเกะแบบว่าสตูดิโอเล็กๆ ที่พร้อมจะร้องเพลงได้ แล้วก็ดูหนังฟังเพลงได้เป็น home theater เบาๆนะครับ ไว้ใช้ส่วนตัวไม่ได้แบบว่าเฮ้ยรับแขกเยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนรับแขกมากมายก็จะอยู่ข้างนอกบริเวณบ้านมากกว่า อันนั้นก็เอาเป็นพื้นที่ส่วนตัว ไว้ร้องเพลง
ความพึงพอใจ
โอ้ happy มาก happy มากๆอ่ะอันนี้ happy มากๆจริงๆ ดีจริงๆแล้วก็แนะนำเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ถ้าสนใจก็ Crazy Cinema รับรองไม่ผิดหวัง ที่ happy เพราะว่าการ service ดีจริงๆมีปัญหาอะไรปุ๊บผมก็ ติดต่อได้เลย ติดต่อได้ตลอดเวลา ปกติก็ ไม่เคยติดต่อใครแบบดึกๆดื่นๆนะอันนี้ก็ติดต่อไปดึกดื่นก็โอเคเขาก็ให้การตอบรับดีนะครับการนัดหมายก็โอเคครับ ตรงเวลามาก
จะเห็นได้ว่า Space เนี่ยมันมีความสำคัญมากนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าพื้นที่ขนาดเล็กเนี่ยจะไม่สามารถทำได้นะ จริงๆเนี่ยทำได้ แต่ว่าจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญจริงๆเนี่ยเข้ามาดูหน้างานมาวัดแล้วก็กำหนดสเปคนะครับ ดูจากสีหน้าของพี่เลิฟแล้วก็โอ้โห บอกเลยว่าพี่เลิฟนี่เขามีความสุขมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงนะครับ ใครที่สนใจงานดีๆ แบบนี้แล้วอยากจะมีห้องในฝันแบบนี้นะ ติดต่อไปหาที่ Crazy Cinema นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรเอาไว้ที่ด้านล่างนี้ครับ ขอให้ทุกคนนะมีความสุขกับการฟังเพลงแล้วก็ดูหนังนะครับสำหรับวันนี้ผมเก่งคชาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ